นะคะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะเน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆค่ะทำง่ายๆที่บ้านอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะทำเป็นเมนู Affogato ค่ะ Affogato ธรรมดาแล้วก็จะเป็นไอศครีมกับกาแฟใช่ไหมคะที่เน่เคยแชร์ไป แต่วันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำ Affogato แบบมีกาแฟมีโกโก้มีมัทฉะเลยนะคะเดี๋ยวมาดูค่ะว่าเราจะใส่ส่วนผสมยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นเนี่ยทำกาแฟก่อนนะคะ เวลาที่เราทำที่บ้านค่ะไม่มีเครื่องชงกาแฟไม่ต้องตกใจนะคะ ใช้เป็น moka pot ก็ได้นะคะ หรือว่าใครมีอุปกรณ์ชงกาแฟอะไรก็ใช้ที่ตัวเองมีเลยนะคะ ทีนี้พอเป็น moka pot ค่ะ เดี๋ยวนี้บดกาแฟก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราบดกาแฟมาแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะมาชงกาแฟเลยค่ะ moka pot ตอนนี้เนี่ยใช้เป็น express นะคะรุ่นสาม cup นะคะอ่า เริ่มต้นนะคะ เราก็เอากาแฟ ใส่ในกรวยได้เลยนะคะ เราบดกาแฟไว้แล้วนะคะ น้ำใส่หม้อต้มเขานะคะ ต่ำกว่าวาล์วนะคะ เราใส่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กาแฟค่ะ ใส่ได้เลยค่ะอ่า เสร็จแล้วนะคะ ก็ ปิด ด้วยโถ แล้วเราก็ ตั้งเตาได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทำกาแฟตั้งเตาไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาชงมัทฉะกับโกโก้รอกันไว้ก่อนเลยค่ะ ถ้าเวลาที่เราอยากทำ Affogato นะคะ เราไม่ได้เราไม่ใช้เยอะนะคะเนี่ยใช้มาแค่น้ำร้อนหนึ่งออนค่ะ ถ้าเราทำเป็นมัทฉะนะคะ ก็คือน้ำร้อนประมาณหนึ่งออน หรือแบบนิดเดียวนะคะ แล้วก็ใส่ผงมัทฉะหนึ่งช้อนชาค่ะ กาแฟได้มาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ใส่ผงมัทฉะนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะ คนค่ะ โกโก้ก็เหมือนกันนะคะ โกโก้ก็ใช้น้ำร้อนมาแค่ประมาณหนึ่งออนนะคะ กะเอาก็ได้ค่ะประมาณหนึ่งออน แล้วก็ผงโกโก้นะคะ ผงโกโก้เราจะใส่แค่ประมาณหนึ่งช้อนชา แบบหนึ่งช้อนชาใช้ช้อนตักอย่างนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่เยอะมากนะคะ ประมาณนี้หนึ่งช้อนชานี่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการแบบโกโก้แบบเข้มมากนะคะ แต่ถ้าใครชอบเข้มๆก็ใส่เยอะๆได้นะคะ จะใส่แบบว่า พูนๆเยอะๆเลยก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็มาเตรียมตัวนะคะ ทำเป็น Affogato กันเลยค่ะ นั่นก็คือเราจะมีไอศครีมนะคะ ที่ใส่ลงมาค่ะ จริงๆไอศครีมต้องบอกว่าเอาที่เราชอบเลยนะคะ แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วค่ะ พอเป็นเมนูนี้เราจะใช้เป็นไอศครีมวานิลากันนะคะ อยู่บ้านก็ไอศครีมที่เราหาได้เลยนะคะ ตามเซเว่นอะไรอย่างนี้ได้เลยค่ะ พอเราได้ไอศครีมอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็มาเทเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นโกโก้นะคะ อันนี้ก็เป็นมัทฉะค่ะ แล้วแก้วนี้ก็เป็นกาแฟค่ะ แค่นี้เองค่ะ เราก็ได้มาเป็น Affogato สามแบบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูค่ะว่าแต่ละอย่างเนี่ยเราจะได้รสชาติของ Affogato เป็นยังไงบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวเนี่ยชิมก่อนนะคะ เรามาชิมกันนะคะ โกโก้ก่อนเลยละกัน อืม โกโก้เข้มมากเหมือนกินช็อกโกแลตเลยอ่ะ เหมือนเราทานช็อกโกแลตที่มีความแบบว่าหวานหอมวานิลานะคะ อร่อยอ่ะ เปลี่ยนช้อนดีกว่า อ่ะ อันนี้นะคะ มัทฉะค่ะ หอมมัทฉะ หอมมัทฉะแล้วก็มีความแบบวานิลา อืม อร่อยมากเลย แล้วก็เดี๋ยวกาแฟนะคะ อืม อร่อยมาก ต้องบอกว่าเป็น เป็นอะไรที่แบบว่าอร่อยมากเลยนะคะ ก็คือมันจะมีความหอมของกาแฟของมัทฉะของเอ่อโกโก้นะคะ โดยที่แบบว่ามันจะมีความหวานแล้วก็มีมีมีความวานิลาค่ะปนมาด้วย แล้วก็มันก็กลายเป็นเหมือนเราทานแบบขนมหวานนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะสำหรับท่านที่เอ่อมีโกโก้ มีมัทฉะ มีกาแฟที่บ้านนะคะเนี่ยทำง่ายๆได้เลยค่ะ แล้วก็หาไอศครีมมานะคะ เอาเป็นรสชาติที่เราชอบเลยค่ะ แล้วก็มาลองทำแบบนี้กันดูค่ะ ก็เป็นเมนูทานง่ายๆกันที่บ้านอร่อยๆเลยค่ะ ถ้ายังไงแล้วทำแล้วลองลองทำกันแล้วชอบหรือไม่ชอบนะคะ ก็มาคอมเมนต์กันข้างล่างได้ค่ะ หรือว่าอยากจะแนะนำติชมอะไรอยากให้เน่มาแชร์เรื่องอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ เดี๋ยวเน่ก็จะหาความรู้มาแชร์ให้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้เน่มาแชร์ให้ค่ะ เมนูที่เราจะทำง่ายๆที่บ้านกันเลยค่ะ อร่อยมากๆด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel นะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ